แจมฟิล์มอยู่ที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะของพระเอกหนุ่มหล่อแจมรชตะและฟิล์มธนภัทรมาฝากแฟนๆกันค่ะ ทางด้านฟิล์มธนภัทรค่ะเดินทางไปก่อนแจมแล้วนะคะ แจมก็เพิ่งถึงญี่ปุ่น เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้เองค่ะ เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านผู้ดูแลแจมค่ะ ได้อัปเดต ไอ จี Story ว่าแจมถึงสนามบินของญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อย เมื่อช่วงเช้าค่ะ กับการเดินทางไปที่ญี่ปุ่นค่ะ เรียกว่าอัปเดตมาฝากแฟนๆอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะ ทางเราเลยขอส่งต่อค่ะ บอกว่าล่าสุดแจมถึงประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อย ซึ่งการไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ของแจมรชตะและก็ฟิล์มธนภัทรคือ การไปจัดงานแฟนมิทติ้งที่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งงานจะเริ่มในวันที่ เก้า ธันวาคม นั่นก็คือวันพรุ่งนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงจะพยายามอัปเดตความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนๆ อีกทีนะคะ กับงานแฟนมิทติ้งที่ประเทศญี่ปุ่นของแจมรชตะและฟิล์มธนภัทรค่ะ